พามาชม Toyota Vigo ฮะติดตั้งฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มตัวใหม่ล่าสุดนะฮะภายใต้แบรนด์ Finnix นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิคตัวท็อปนะฮะใหม่ล่าสุดสำหรับปีนี้นำมาดูกันนะครับนอกมืดในสว่าง รอบคันติดตั้งเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบานหน้า สี่สิบ นะฮะ นี่ครับ ได้ความเคลียร์ความชัดใสแบบนี้ฮะ Toyota Vigo นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะด้วยเครื่องทดสอบนะครับว่าทดสอบแล้วจะเป็นยังไงครับ หลังจากที่เราใช้เครื่องมือทดสอบเราจะเห็นเลยนะครับว่าตัวนี้นี่ฮะแสงส่องผ่าน สิบหกจุดเก้า นะครับบรรทัดแรกนะครับ ยู วี หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ในส่วนของการลดความร้อนทำได้ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ฮะถือว่าสูงสุดเลยนะฮะตัวนี้ความร้อนเข้าได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่สนใจฟิล์มกันความร้อนตัวท็อปแบบนี้ฮะติดตั้งในท่านรถของท่านรับประกัน แปด ปีนะฮะก็ walk in หน้าร้านได้เลยนะใช้เวลาไม่นานครับ